I took my time, I never touched when you danced.
ครับสวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้เรามี สินค้ามานำเสนอนะฮะเป็นตัวDC to DC นะครับเป็น Step Down นะครับ ก็ตัวนี้สำหรับช่าง อิเล็กทรอนิกส์ก็จะ รู้จักกันดีครับว่าเอาไปใช้ทำอะไรนะครับ ตัวนี้เราเอาไว้เพื่อ ปรับลดแรงดันนะครับของ แหล่งจ่ายไฟของเรานะครับ เพื่อจะ ไปจ่ายไฟให้กับอุปกรณ์ที่มีแรงดันอีกค่าหนึ่งซึ่ง มันบางครั้งเนี่ยเราอาจจะหา เรียกว่าอะไรหาแหล่งจ่ายไฟตามแรงดันนั้นไม่ได้นะครับ เช่น แบตเตอรี่เราเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็น 6 โวลต์ใช่ป่ะ 6 โวลต์ 12 โวลต์ 24 แล้วต่อไป 3 6 4 8 อะไรก็แล้วแต่นะครับ ทีนี้อุปกรณ์ที่เราต้องการใช้งานเนี่ยปรากฏว่ามันใช้งาน ไม่ตรงตามโวลต์ของแบตเตอรี่สมมุตินะฮะเราก็ต้องใช้อุปกรณ์พวกนี้มาช่วยในการปรับลดแรงดันนะครับ ก็ จะมี ด้านนี้นะครับจะเป็นไฟนะครับ input ครับไฟเข้าด้านนี้ก็เป็นไฟออก อันนี้เป็นปุ่ม adjust นะครับปุ่มปรับเพิ่มลด โวลต์นะครับ สำหรับตัวนี้รับแรงดันได้ทั้งหมดนะครับที่ 4 โวลต์ถึง 40 โวลต์นะครับขาเข้านะฮะส่วนขาออกได้ที่ 1.5 ถึง 36 โวลต์นะครับ กระแสได้สูงสุดที่ 8 แอมป์นะครับ 8 แอมป์ก็ตัวนี้พลังงานเข้าทั้งหมดที่แปลงได้ก็ประมาณ 200 วัตต์ครับ แต่ว่า โรงงานแนะนำมาว่าถ้าเป็น 8 แอมป์เนี่ยให้ติดพัดลมระบายความร้อนไปด้วยนะฮะเพราะว่าค่อนข้างจะร้อนนะครับถ้า 8 แอมป์เขาแนะนำว่าให้ใช้ถ้าใช้งานที่แบบไม่ต้องติดพัดลมเนี่ยให้ใช้อยู่ที่ประมาณ 5 แอมป์นะครับกระแส 5 แอมป์นะครับถามว่า 5 แอมป์ทำอะไรได้บ้างก็ ทำได้ครับหลอดไฟเนี่ยเปิดไฟได้เปิดพัดลมได้นะครับ อะไรอีกอะ ทีวี ทีวีที่เป็น DC ครับขนาด ไม่ใหญ่มาก 21 นิ้ว 20 นิ้ว 15 17 ได้นะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับพวกนี้ก็กินกระแสก็ประมาณ 5 ไม่เกิน 5 แอมป์นะครับ ก็สามารถนำไปใช้ได้ครับประยุกต์ใช้ได้ หรือใครที่นำไปใช้ในงานอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับ การไปทดสอบ อุปกรณ์ของท่านก็ เลือกนำตัวนี้ไปใช้ได้ไปประยุกต์ใช้นะฮะ ทีนี้เรามาลองดูกันว่าเพื่อจะเห็นภาพเราลองดูว่ามันจะทำงานยังไงเอ่ย ก็เริ่มแรกอันนี้ผมต่อแบตเตอรี่นะครับ เป็นแบตเตอรี่ 12 โวลต์นะครับลูกนี้ที่ท่านเห็นอยู่นะครับ ก็ แรงดัน ก่อนอื่นนะครับ วัด แรงดันดูก่อน ว่าแรงดันแบตเตอรี่จะมีอยู่เท่าไหร่เอ่ย นะครับแรงดันขาเข้านะครับ ดูนะครับที่จอของ มิเตอร์ อยู่ที่13นะประมาณ13นะครับ13ขาออกเท่าไหร่ครับ ขาออกอยู่ที่ 0.4 นะครับ ก็คือ ยังไม่ได้ปรับเพิ่มลดนะครับ ที่ผมจะลองปรับ เจ้าตัว ปุ่มหมุนนี้นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าสังเกตดูที่ ซ้ายมือนะครับของจอนะครับจะเห็นที่มิเตอร์นะฮะดูว่า ตัวเลขนะครับจะ เพิ่มไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับตาม มือที่เราปรับนะฮะ นะครับ เราสามารถเลือกแรงดันได้นะครับ แต่ก็ มัน ก็จะได้แรงดันสูงสุดเท่ากับแรงดันที่ป้อนเข้านะครับ ตัวนี้นะครับ เพราะมันเป็น step down นะครับ มันไม่ใช่ step up step up ก็คือ แรงดันที่จ่ายเข้าน้อยกว่า แต่สามารถ เพิ่มแรงดันนะครับ boost นะครับ boost แรงดันขึ้นได้ นะครับ นี่ก็จะเป็นตัว boost แรงดันในตัว นี้เป็นตัว down นะครับ step down ทีนี้ วันนี้อุปกรณ์ที่ผมจะทดสอบ ผมจะลองทดสอบกับ เจ้าหลอด เม็ดหลอดแล้วกันนะครับ เม็ดหลอด LED เนี่ยเม็ดหนึ่งมันก็ประมาณ3โวลต์ถึง3โวลต์หน่อยๆนะครับ ผมจะให้มันเหลือประมาณนี้ครับ3โวลต์ เนี่ยนะครับ อันนี้ก็คือปลายสาย ที่ผมต่อไปใช้งานนะครับ จากตัวนี้ นะครับเม็ดหลอด LED คือตัวไหนตัวนี้ครับ เดี๋ยวเรามาลองดูพร้อมกันนะครับ อันนี้ไฟ3โวลต์นะครับ เราใช้ไฟ3โวลต์ test หลอด ครับท่านจะเห็นว่ามีไฟกระพริบไฟติดนะครับ นี่นะฮะ นะครับ ซึ่งถ้าเราจะไปหา แบตเตอรี่ที่มีขนาด3โวลต์นี่มันก็หาลำบากหน่อยนะครับแต่ถ้าจะง่ายสะดวกสำหรับ3โวลต์ก็อาจจะเป็น ลิเธียมนะครับแบตลิเธียม 3.7 โวลต์ 3.5 3.2 อะไรเงี้ย พอได้นะครับ แต่สำหรับงานอื่นๆ อย่างเช่น งานที่ต้องการ แรงดัน 5 โวลต์ 5 โวลต์นี่สำหรับ USB นะครับ ชาร์จมือถือ 5 โวลต์ 6 โวลต์ แล้วก็สามารถปรับแรงดันได้นะครับ หรือตัวนี้ ท่านที่ ยังไงท่านที่ใช้ระบบ 24 โวลต์นะครับในงานโซลาร์เซลล์ของท่าน นะฮะ ท่านก็เอาตัวนี้ไปลดแรงดันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองต่อนะครับ เป็นแบตเตอรี่เป็น 24 โวลต์ input 24 โวลต์ นะครับ เดี๋ยวลอง test ดู นะฮะ วัดแรงดันก่อนครับ นะครับเนี่ยนะครับที่เป็นระบบ 24 แล้วนะครับ ทีนี้ต่อเข้า 24 ไฟออก เท่าไหร่เอ่ย ผมจะลองปรับแรงดัน 3 โวลต์เหมือนเดิมก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับคร่าวๆนะฮะ เทสหลอดเหมือนเดิมครับให้เห็นว่า 24 เราก็ปรับลดลงมาได้นะครับ สักครู่นะฮะ เดี๋ยวผม เทสใหม่ก่อนสิ แป๊บหนึ่งนะครับ โอ้แรงดันเรา ก็หมุนให้มันได้3 โวลต์นะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับเมื่อกี้มันไม่ถึงมันก็เลยไม่ติด เทสอีกรอบครับ นี่ครับ นะครับ ไฟติดนะครับ ก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้งานนะครับ ต่างๆได้ตามแรงดันที่ท่านต้องการนะครับ ก็ มาเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับท่านที่จะไป ประดิษฐ์ไป DIY ต่างๆได้นะครับอันนี้เราป้อนเข้าไปเมื่อกี้ผมป้อนแรงดัน 24 โวลต์ในระบบ 24 โวลต์ใช่ไหมครับแบตเตอรี่ 2 ลูกนะฮะ ทีนี้เรามาดู แรงดัน ที่เป็นขาออกว่า เขาจะออกสูงสุดได้เท่าไหร่เมื่อกี้ ดูนะครับ เนี่ยครับ ก็มันจะไม่เกิน แรงดันขาเข้าที่ป้อนเข้าไปนะครับ ย้อนกลับมาดูอีกทีหนึ่ง นี่คือขาเข้านะครับ ที่เราป้อนเข้ามา เนี่ยครับ เห็นไหมครับตัวเลขก็จะอยู่ แค่ ห่างกันแค่ทศนิยมนะครับ ก็26 โวลต์เหมือนเดิมนะครับ โอเคครับก็ คิดว่าหลายท่านคงจะ เห็นภาพนะครับว่าจะเอาไปใช้งานยังไงเอ่ยเอาไปประยุกต์ใช้ได้ยังไงนะครับ สำหรับสินค้าประเภทนี้แบบนี้เนี่ยมันจะมี ให้เลือกอยู่หลายช่วงแรงดันนะครับหลายแบบแต่ว่าผมนำตัวนี้เข้ามาคือก็คิดว่าเหมาะสมกับแรงดันที่เราใช้งาน กันประจำอยู่แล้วนะครับเพราะว่า แรงดันในระบบ 24 ระบบ 12 นะครับส่วนใหญ่เราใช้ในงานโซลาร์เซลล์เราก็จะประมาณนี้ นะครับ ก็จะมี นะครับซิงค์ ระบายความร้อนให้ติดมาด้วยนะครับ แต่เพื่อความ เรียกอะไรเพื่อความ คงทนนะครับเขาแนะนำว่าถ้าเกิดใช้กระแสมากๆเนี่ยให้เราเนี่ยฮะ ติดเจ้าตัวพัดลมนะครับเพื่อระบายความร้อนนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยตัวนี้เอาไปก็จะไปติดไว้ในกล่อง นะครับใส่ในกล่องอุปกรณ์ นะครับกล่อง วงจรต่างๆเนี่ยนะครับจะอยู่ในกล่องมากกว่าตัวนี้นะฮะ ส่วนใครจะติดลอยๆก็ติดได้ครับไม่มีปัญหาครับก็ติด นี่ก็เจาะน็อตสกรูยึด นะครับสี่มุม ติดเข้าไป นะครับใช้งาน เอาที่เราสะดวกครับเอาที่เราง่ายๆมากนะครับส่วนใหญ่เราถ้าเราทำใช้เองมันก็จะ ไม่ได้เน้นความสวยงามเท่าไหร่นะครับเราเอาที่สะดวกนะครับ นะครับสำหรับวันนี้ก็คงจะนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับสำหรับอุปกรณ์ DC to DC นะครับเป็นตัว Step Down นะครับตัวนี้ครับ ก็ไปเลือก ประยุกต์ใช้กับงานของท่านได้นะครับ สำหรับวันนี้ นะครับขอลาไปก่อนนะครับ สนใจสินค้านะครับสามารถสั่งซื้อติดต่อสอบถามพูดคุยเข้ามาได้นะครับที่ www.srsolarcell.com นะครับหรือทาง Line ID นะครับ dadanetwork หรือทาง Fanpage และ Facebook นะครับได้ที่ ท่านก็ไปท่านไปที่ search ไปที่ค้นหาครับหาใช้คำว่า SR Solar Cell ได้ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะครับ ก็สะดวกช่องทางไหน ก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ
I took my time, I never touched. When you danced, you.
ครับสวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้เรามี สินค้ามานำเสนอนะฮะเป็นตัวDC to DC นะครับเป็น Step Down นะครับ ก็ตัวนี้สำหรับช่าง อิเล็กทรอนิกส์ก็จะ รู้จักกันดีครับว่าเอาไปใช้ทำอะไรนะครับตัวนี้เราเอาไว้เพื่อลด